สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้าน Cafe Dee House บางแสนนะครับ บรรยากาศดีมากๆเลย เดี๋ยวพาไปดูข้างในนะฮะ อันนี้เป็นโซนสวนนะครับ จะมีดนตรีสดด้วย นี่นักร้องของเราเป็นน้องป่านนะครับ
เสียใจ ที่มีบางอารมณ์
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งโซนนะครับ เป็นโซนแคมป์ ให้ลูกค้ามาถ่ายรูปกันนะฮะ จัดอยู่ตรงข้างสระน้ำเลย บรรยากาศดีมากๆ
อะไรจะมองตรงนี้ คนที่อยู่ข้างเธอ รักเธอมาเสมอ หันมองกันบ้างได้ไหม แต่ก็รู้ว่าฉัน คงทำได้แค่ในใจ เพราะไม่กล้าเสี่ยง และไม่พร้อมที่จะเสี่ยง กลัวเธอ จะจากไป
ขอบคุณที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe ด้วยนะครับ
ร้องไห้